สวัสดีครับนะครับอาจารย์ครับรีวิวการใช้งานครับอันนี้กล้องเขาได้ไปนะครับเนาะเขากะ ทำการเปิดเลยครับอาจารย์ครับ นะครับผมชาร์จแบตไปให้เต็มเรียบร้อยนะครับตามที่เขาคุยกันไว้นะครับในนี้ก็สิมีสาย ต่างๆให้นะครับสิอธิบายนะครับอันนี้คู่มือเขาฟังเบิ่งคลิปบ่เข้าใจเปิดเบิ่งเองได้ครับนะครับเนาะเดี๋ยวสิเอาไว้ส่งไปให้นำนะครับตัวนี้นะครับ Type C กับ USB เอาไว้ชาร์จเครื่องนี้นะครับ นะเดี๋ยวสายนะครับส่วน Type C Type C to Type C เอาไว้อัดโทรศัพท์รุ่นใหม่ <laughs> นะครับเนาะอันนี้ Type C to Lightning หรือว่าใส่อัด Oppo เขา นี่ 3.5 ปกติมีให้ไป 2 เส้นส่วนหูฟังนะครับเนาะนี่เลยแพ็คมานะครับ นี่เป็นเครื่องของเขา นะครับผมชาร์จแบตให้เรียบร้อยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยว มาเบิ่งพร้อมกันนะครับ เพื่อเป็นการเข้าใจง่าย นะครับเนาะอ่ะบัดนี้นะครับเมื่อเขา เอาขึ้นมาแล้วนะครับอาจารย์ครับนะครับสังเกตทางนี้ครับมี2หูครับอาจารย์อันนี้ใส่หูฟัง อันนี้ใส่ ออกตู้ PA หรือว่าตู้เครื่องเสียงเขาก็ได้นะครับเนาะพวกนี้นะครับส่วนมาเบิ่งทางนี้ครับบัดนี้ อันนี้ใส่ไมค์48 โวลต์เป็นหัวแจ็คแบบมินิ ใส่ไมค์ได้1ตัว ไมค์ธรรมดาไมค์2ไมค์1ไมค์2นี่แหละพินเฮาสิเข้านี่ครับไมค์1ไมค์2นี่ นะครับ ต่อมาเฮดเซนนี่สิเป็นหูฟังแบบมีไมค์ในโตครับส่วน music ต่อคอมเข้ามานี่ก็ได้หรือว่าต่อโทรศัพท์เข้าตรงบ่ต้องเปิดบลูทูธก็ได้ส่วนเฮาสิใส่ไลนะครับเฮาใส่2ไล1ไล2ไล3นะครับหรือว่าOTG ไป PC นะครับหรือว่า OTG ไป Lightning ช่องนี้ก็ได้นะครับส่วนชาร์จนี่ก็คือชาร์จก็คือสาย USB นี่แหละ สาย USB กับสาย Type C มาชาร์จช่องนี้นะครับเวลาแบตมันเบิด เราเอาไปชาร์จครับอาจารย์ครับนะครับ บัดนี้พินเฮา นะครับพินเฮาก็ต่อเข้าไมค์หนึ่ง หรือไมค์สองนะครับจากเอฟเฟกต์ครับอาจารย์อันนี้ผมจะต่อเข้าไมค์สองไว้ก่อน นะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าช่องไมค์หนึ่ง เดี๋ยวผมสิต่อไมค์พอเสียบเครื่องเข้าไปแล้วมันสิบ่ได้ยินนะครับผมสิต่อไมค์ ต่อไมค์ของผมเข้าไปอีก นะครับเนาะแต่ว่าตัวไมค์นี่บ่ได้แถมเด้ <laughs> ไมค์นี่แพงมากนะครับ <laughs> เฮาหาไมค์ถูกๆมาใส่ก็ได้ครับอาจารย์ครับ ครับผมก็สิต่อช่องไมค์หนึ่งนี่ช่องนี้ นะครับเนาะก็เป็นสีเคียงๆนะเดี๋ยวเอาใหม่ต่ออีกฝั่งหนึ่งนี่ตรงฝั่งนี้ นะครับช่องไมค์หนึ่งไมค์สอง ไมค์สองที่เป็นพินเฮานะครับเนาะส่วนทางนี้ อาจารย์สามารถใส่อีกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งครับอาจารย์ครับที่เฮาแถมไปให้นี่มันมีอยู่ในกล่องอยู่แล้วครับอาจารย์ครับ นะครับมีอีกเส้นหนึ่งเฮาก็เอาไปต่อเข้าเอฟเฟกต์เข้านี่แหละนะครับเฮาก็เสียบเข้าไป โอ้ เสียบแล้วบ่ได้นี่ เนี่ย เสียบแล้วตรงไมค์สองนี่ เฮาก็หันกลับมาครับอาจารย์ หันอวยทางนะครับ ส่วนทางนี้ เอ้า อาจารย์ มันเข้าเอฟเฟกต์บ่ได้เด้ เพราะว่ามันเป็นแจ็คน้อย เฮาก็มีตัวต่อครับอาจารย์ ตัวต่อเพิ่มเป็นแจ็คใหญ่ปั๊บนะครับ เมื่อเพิ่มมาแล้วนะ เฮ็ดจั่งใดนะครับ เฮาก็เอาเอฟเฟกต์มาเลย ส่วนเอฟเฟกต์ตัวที่รีวิวนี่ครับอาจารย์ นี่ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปแล้วนะครับ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดนะครับ เฮ็ดจั่งใดต่อในขั้นตอนต่อไปนะครับ เฮากะเสียบถ่านเข้าเอฟเฟกต์นี่แหละครับอาจารย์ เสียบถ่านเข้าเอฟเฟกต์ หรือว่าเสียบมานั่น พินเฮาสิมาเข้าฮูนี่ เฮาก็ต่อพินต่อหยัง เชื่อมสายแจ็คมาครับ ครับ มาแล้วนี่นะครับ ส่วนอาจารย์อัดเป็น Android อาจารย์สามารถใส่นี่ 3.5 ได้ มันจะเป็นช่องไลน์ 1 ไลน์ 2 ไลน์ 3 นะครับ นี่ครับ ไลน์ 1 ไลน์ 2 ไลน์ 3 ไลน์ 1 ไลน์ 2 ไลน์ 3 นะครับ อาจารย์ต่อ Oppo หรือว่า Android ทั่วไปที่มันบ่มีสาย Lightning หรือว่า Type C ส่วนอาจารย์สิเอาเป็นอัดเป็น Type C to Lightning อาจารย์ก็ OTG Type C ฝั่งนี้ แล้วก็ Lightning ไปเข้า iPhone รุ่นใหม่ๆ ได้นะครับเนาะ แล้วก็ iPhone รุ่นใหม่ๆ คักๆ นะครับ ก็ OTG เข้า iPhone หรือว่าเข้า Android รุ่นใหม่ๆ สิเป็น Type C เบิดแล้วทุกมื้อนี้นะครับ เขาก็เลยมีมาให้หลายแบบนะครับเนาะ ส่วนแบบนี้ปึ๊บ ได้แล้ว พร้อมใช้งานเลยเด้อครับอาจารย์ครับ นะครับเนาะ เพื่อพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เฮากะหูฟังครับอาจารย์ หูฟังเขาให้มานี่เลยนะครับ เฮาก็ต่อหูฟังนะครับ ต่อหูฟังออกมานะครับ ช่องหูฟังอยู่ตรงนี้ครับ นี่ รูปหูฟังเฮาก็เสียบเข้าไปเลย อันนี้เฮาสิบ่ทันเปิดเครื่องเด้ เฮาสิสอนวิธีการใส่ก่อน แล้วสิเปิดเครื่องนะครับเนาะ พอเปิดเครื่องมาแล้ว อาจารย์ก็กดปุ่มเปิดเครื่องนั่นแหละนะครับ อาจารย์ก็กดปั๊บ มันก็สิเปิดเครื่องให้เฮาเลยนะครับ เปิดเครื่องมาปั๊บ เราก็สิใช้ได้เลยนะครับ อาจารย์กดเครื่อง เปิดเครื่อง ปุ่มเปิดปุ๊บ สังเกตไฟมันสิแล่นนะ ไฟมันสิแล่นขึ้นมาแล้ว ส่วน LED เฮาบ่ใส่ครับอาจารย์ เฮาบ่ใส่ก็ได้ เฮาก็ผ่อนเบา LED ให้มันสีเบาๆ จักหน่อยนะครับ มันจั่งบ่กินไฟ เครื่องเฮาสิอยู่ได้โดนนะครับ บัดนี้สิเทสแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ iPhone อัดอยู่ ผมสิต่อมาเข้า iPhone นะครับเนาะ ต่อมาเข้า iPhone ว่าเสียงมันจะมาบ่นะครับ เนี่ย ต่อมาเลย ผมก็ต่อจาก OTG Type C Type C สิมาเข้า iPhone นะครับเนาะ ผมสิลองเบิ่งนะครับว่าเสียงมันจะมาบ่ แต่ว่าผมว่ามาแท้แน่นอน เพราะว่าใช้ประจำนะครับ ต่อจากนั่นล่ะนะครับ ส่วนทางนี้ก็มาเข้า iPhone ผมนะครับ มาเข้า iPhone นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาไมค์ออกมาก่อน สิลองทดสอบเบิ่งนะครับเนาะว่า มันออกหูฟังบ่ส่วนหูฟังนะครับเราเสียบแล้วมันเสียงมันสิมาหูเราพี้เดะ เสียงสิออกมาหูเรา นะครับผมสิลองเบิ่งก่อน ทดสอบทดสอบ นะครับเสียงมาแล้วนะครับเสียงมาแล้วครับอาจารย์ เสียงออกหูฟังแล้วอ่ะผมสิเสียบเข้า iPhone เลยนะครับ นะครับคาดว่า แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น reverb เปิดนิดนึงเวลาเราอัดนะครับฝั่งนี้ reverb ฝั่งนี้ เบาเสียงไหมเพิ่มเสียงไหม นะครับเอาตามใจส่วนตัวนี้ก็เปิดสุดไว้เลย LED ก็เครื่องนึง Record ครับอาจารย์ Record คือเวลาเสียงที่เราสิเข้ามาอัดเครื่องเรานี่แหละเราก็เปิดเกือบสุดก็ได้ก็เบาลงนิดนึง Music ก็เอาไว้ต่อทางนี้เราบ่เปิดก็ได้ แต่ว่าเปิดก็ได้นะครับประมาณนี้ ส่วนมอนิเตอร์นี่คืออยู่หูฟังเสียงมันสิออกมาหูเราเห็นบ่ ครับผมเบามันจะบ่มีเสียงเพราะฉะนั้นต้องเปิดไว้อ่ะเวลาผมสิลองพิณแล้วครับบัด สิเอาพิณมาเสียบใส่แล้ว นะครับอ่ะเบาเสียงก่อนนะครับ นี่พิณผมนะครับมันเข้ามานี่แล้วนะครับ ตอนนี้เสียงออกแล้ว นะครับเสียงออกแล้วบัดนี้สิใส่เอฟเฟกต์อาจารย์ก็กด มันสิมีดังตุบจักหน่อยบ่ต้องตกใจ นะครับเราก็เบาได้เบาได้บ่ต้องเปิดแฮงเปิดแฮงมันสิเสียงแตก ถ้าเป็นพิณไฟฟ้านะครับเราก็ต้องผ่อนจักหน่อย นะครับส่วนเปิดซาวด์ครับอาจารย์เปิดซาวด์นะครับเราก็เปิดบลูทูธ อาจารย์ก็เปิดบลูทูธนะครับเราก็ค้นหาเลย ค้นหาบลูทูธในโทรศัพท์อีกเครื่องเราก็กด แชร์มันสิขึ้นเป็น DJ 20นะครับมันสิมาบ่นะครับนี่เลยมาแล้วนะครับมาแล้ว DJ 20ผมก็กด เข้าไป นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อให้นะครับ เชื่อมต่อ จับคู่นะครับ นั่นเห็นบ่เสียงจับคู่มาแล้วบัดนี้สิเปิดซาวด์นะครับ ปึ๊บเข้ามาใน ช่องแดงเราเลยนะครับซาวด์ซ้อมดีดพิณ110 A minor จังซี้อาจารย์ก็เปิดได้เลยมันสิมาเลยเด้ เสียงมันสิเข้ามาเลย เห็นบ่ครับ เราสามารถดีดพิณเข้าได้ เพิ่มเสียงให้มัน balance กะว่าฟังในหูฟังให้มันพอดี นะครับเฮาก็นำวิดีโอไปใช้ได้เลยครับอาจารย์ครับนำวิดีโอไปใช้แหล่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะผู้ใดมักหรือว่าผู้ใดชอบผู้ใดอยากได้ครับนะครับเครื่องนี้นะครับติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์นะครับเนาะ087 932 2717นะครับ087 932 2717 หรือว่าพี่น้องเฮาสิทัก ID Line ก็ได้ก็เป็น ID Line ผมเป็น apw789 ครับ apw789 พี่น้องเฮาสามารถทักมาได้ยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านนะผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานนะครับพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ